อ่ะมาต่อกันนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยถึงเรื่อง Stack นะครับ ก็ไปเพิ่มหน้า screen Stack Stack beginner screen dart นะครับประมาณนี้เนาะตั้งหน้าใหม่ขึ้นมา material S S F U L แล้วก็ใส่ไฟนะครับขอปิด Stack begin นะตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนหมด A แล้วก็ Stack begin ไปเปลี่ยนในหน้า main main dot dart ครับแล้วก็เปลี่ยนที่ home แล้วก็อย่าลืม import ไว้ด้วยตามนี้เลยครับกด save มันก็ได้หน้าจอดำๆเนาะเปลี่ยนตรงนี้เป็น scaffold พิมพ์ตัว S ตัวใหญ่นะ อันนี้แล้วก็ ใส่ app bar app bar นี้เป็น test เบื้องต้นเนาะ beginner เอ้ยทีนี้ stack เลยแล้วกัน ทดสอบแล้วก็ใส่ body ด้วย body ใส่ center แล้วกัน test ง่ายๆข้างในนี้เป็น i text เอาแค่นี้ก่อนกด save แล้วก็ลอง run ดูว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับ body แล้ว text เลยนะติดอะไรไหมอ๋อตรงนี้ต้องใส่ text ไอ้ตรงนี้เป็น title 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 โทษโทษเพิ่มสิ text นี่ปะ ไม่ใช่ app bar เอ๊ะแล้วทำไม app bar app bar มันไม่ขึ้นมาเลยเนี่ย นี่เออนี่ไง มันไม่ขึ้น เป็น stack beginner ดูเอาโอเคมาแล้วนะครับ ตรงนี้ body เนี่ย คือเริ่มต้นนะครับเราทุกครั้งเนาะเราก็เริ่มทำที่จาก scaffold แล้วก็ ให้มา hello คล้ายๆ hello world ตรงนี้ให้ได้อะ แล้วเดี๋ยวเราจะแต่งเติมแล้วเราก็ค่อยๆไปทีละขั้น อ่า stack นะครับ stack stack ก็คือการ ทับทับกันเป็นชั้นๆ stack เนี่ย มัน ตัวตัวของ stack อะ จะเป็นตัวตัวชายมันอะมันจะเป็นแบบ children เนาะแบบเป็น array ข้างใน อันนี้ นี่ เราก็ลองใส่คอนเทนเนอร์ดู ไสัก สามร้อย width สามร้อย นะครับแล้วก็ color แล้วก็ C ตัวใหญ่แล้วก็ color เติม S นะครับ เลือกสี ลองดูซิ อ่า stack ประมาณนี้เนาะ นี้ stack อ่ะ คือสังเกตว่า class stack อ่ะมันจะเป็น children นะ children ก็คือสังในวงเล็บปีกกาแข็งเนี่ยปีกกาใหญ่ๆเนี่ย สามารถใส่อะไรซ้อนเข้าไปข้างในนี่ได้หลายๆตัว เป็น array เนาะ ประมาณนี้ ลองสองร้อยห้าสิบ นี่มันจะทับกันอย่างนี้นะครับ ลองใส่ตัวสิ นี่มันจะทับกันอย่างนี้นะครับ คราวนี้เราอยากให้มันไป เริ่มต้นตรงกลางจอ แล้วก็ ครอบที่ stack ด้วย center เนาะ ลองครอบด้วย center ดู อ่า มันก็จะไปเริ่มที่กลางจอนะครับ stack ที่ลงอันแรกอ่ะ มันจะอยู่ข้างล่างสุด นะครับ ก็คือสีแดงเห็นไหม สีแดงจะอยู่ล่างสุดใช่ไหมฮะ ต่อมาคือสีเขียวก็ซ้อนทับเข้าไป แล้วก็สีเงิน สีน้ำเงินก็จะอยู่ข้างบนสุดใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอยากให้มันเริ่ม ไปวางเริ่มตรงมุม ล่างขวาใช่ไหมฮะ เราตรง stack เนี่ย เราเริ่ม alignment ได้ alignment bottom right นี่ มันก็จะไปเริ่มตรงนี้ อ่า stack ก็คือประมาณนี้ อันนี้เราลองใส่ ใส่อะไรดี ลองใส่ decoration ไม่เอา เอาแค่นี้พอ นี่ใส่ใส่รูปนะครับ ตัวรูปให้ สองร้อยห้าสิบความกว้างรูปคือสองร้อยห้าสิบ สิบก็ได้ อ่ะ ตอนก่อนใส่รูปนะครับ ถ้าเกิดจะใช้ asset image อ่ะ ให้ไปที่ pubspec dot y pubspec dot yaml นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ในแท็กของ Flutter นะครับ ให้เพิ่มตัวนี้เข้าไป asset colon แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราจะใส่รูปครับ โฟลเดอร์ของผมคืออยู่ตรงนี้ อยู่ในโฟลเดอร์ asset แล้วก็ image นะครับ เพื่อระบุว่าเราจะใส่รูปนะ ใส่รูปที่ เรา ฝังไปในเครื่องเนาะ อ่ะ รูปต่อไป ไป รูปหนึ่ง อืม ตอนนี้ รูปเนื่องจากว่า รูปมันซ้อนกันเนาะผมอยากขยับเนี่ย ในตัว Stack เนี่ยมันสามารถ ใส่ position เข้าไปได้ครับ นี่นะครับ คลิกขวาก่อน คลิกขวาที่ image เนี่ย เราจะ wrap คลิกขวานะครับ เอาใหม่ คลิกขวา show context action แล้วก็ wrap wrap ด้วย center ก่อนก็ได้ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็น Positioned นะครับ ตัว Positioned ดียังไงนะ เดี๋ยวดูนะ ผมจะย้ายรูป ของ ของผมเองนะฮะ นี่นะ รูปที่เป็นผู้ชายนี่คือรูปผมเองนะ ผมก็จะย้ายไป ตำแหน่ง สัก ศูนย์ก่อน อ๋อลืมใส่คอมมา อ่า เริ่มขยับมาแล้ว ถ้าเกิดศูนย์นี่มันคือ คือเนื่องจากว่ารูปรูปผมมันมีขอบ เออ มี มี มีขอบตรงภาพนี้นะ มันต้องขยับไปนิดนึงก็คือติดลบสักสิบก็ได้ ยี่สิบ ยี่ห้า อ่า รูปผมก็จะเริ่มมาอยู่ตรงนี้ ส่วน top ก็ ลองดูก่อนนะ ศูนย์นี่มันอยู่ตรงนี้เนาะ ห้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบ อ่ะสี่สิบแล้วกัน ของลูกแฟนผมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ลองดูก่อนสักเก้าสิบ ร้อยหนึ่ง อ่ะแล้วก็ตรงนี้เป็น top ศูนย์ อ่ะคราวนี้รูปผมกับรูปแฟนผมก็จะเข้ามาอยู่ใกล้กันเนาะ โอเค นี่คือ stack ครับ ง่ายๆ อืม ไม่น่ายากเนาะ ก็คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆ สอนเรื่อง stack เอาใหม่นะ ทบทวนนะ stack stack นะครับ คือ มันคือ widget ที่ สามารถเอา array เอ้ยต้องบอกว่าสามารถระบุ widget ข้างในอ่ะที่มันซ้อนทับกันเป็นชั้นๆขึ้นมาได้ widget ที่อยู่ เป็นโค้ดอยู่ข้างบนสุดเนี่ย ตัวแรกเนี่ย จะอยู่ข้างล่างสุด แล้วก็โดนตัวที่สองทับไปทับไปทับไป ประมาณนี้เนาะ แล้วเรามาดู position ก็ดูประมาณเนี้ย stack ก็จะมี item อยู่ใน stack อยู่ห้าอัน ครับ เดี๋ยวผมลองเอาทับกันแป๊บนึง สังเกตว่าแขนผมจะทับแฟนผมอยู่นิดนึงนะ เห็นไหมเห็นไหมผมทับอยู่ อันนี้ถ้าเกิดเราย้ายย้ายตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย กลายเป็นว่าคุณคุณผู้หญิงที่เป็นแฟนผมก็จะขึ้นมาทับผมแทน อันนี้เนาะ อืม ก็ basic basic ก็น่าจะประมาณนี้นะ ของ Stack เดี๋ยวเราจะมาใช้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปครับ ตัวนี้น่าจะจบตรงนี้ก่อน ครับ สวัสดีครับ